สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวกบกับพาพี่น้องมาหา เห็ดขมย่ำใบๆอีกแล้วเด้อจ้ามากับน้องก้องค่ะ แล้วจ้าดอกนึง ดอกแรกแหกมันค่ะพี่น้องโอ้ย แล้วสิตกห้วยตกบึงอีกจ้า จ้าอีกดอกนึงพี่น้อง ห้อยคนมากกวนสาวกบแล้วเด้อค่ะ ห้อยเขาเจ้าตัดขาอยู่ พี่น้อง มันสิตกน้ำเด้อกล่อง
มาเนี่ย
ยังมอมอน้ำเพิ่นเหยียบเด้อจ้ะ เอ้ยคอหักเบิด มันสิตกอย่าไปมั่วปานนั้นบึงแห้งเลิก
มันนี่แม่
นี่จ้ะ ดอกนี้กำลังงามเลยพี่น้อง พอละจ้าเอ้าเก็บเก็บลูกเก็บ ดอกเดียวนึงบ่ลูก
มีดอกเดียว
มาแม่ตัดขามก่อนมันสิต่ำอันนี้
ว้าวคุณ
เอามีดปาดเอา
บ่
เก็บน้ำกันกับน้องกองจ้า มาแม่สิปาดขามัน ปูนเอาดอกนั้นมา ปูนเอากล้องดอกนึง กล้องละปูนเบิ้งมือปูน เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ อย่าตกเด้อล่ะ นั่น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 ตายตายตาย หมื่น จ้าพี่น้อง บึ้มบึ้มบึ้ม เสื่องพี่น้อง เลี้ยวมาว่ามันเขาเจ้าเฮ็ดถิ่มบ่แม่นเด้อจ้ะ มันเกิดขึ้นมาทานี่ เห็นบ่จ้ะ จ้าพี่น้อง จ้า จ้าพี่น้อง ออกอยู่ข้างเงาไม้ จ้า นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดหนวดได้อจ้ะ พูนหลายหลาย มันก็ออกไหม น้องมึงเห็ดขั้นหมดอกนี่บานเจินเทินอยู่ เห็ดละงกสิบ่ออกซะบ่พี่น้อง ย่างอ้อมไปเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ย่างอ้อมไปเบิดละ ได้ เห็ดได้บ่หลายปานใดดอกค่ะ สิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้สาวกบก็ขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาติดตามที่เขามารับชมสาวกบพาลุยแหลกนะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า